พอหัวหน้ามาส่งลิกาที่คอนโดแล้ว เราทั้งสองก็สั่งอาหารขึ้นมากินบนคอนโดเลย และก็อีกตามเคย หัวหน้าก็สั่งกะเพราเนื้อไข่ดาวไม่สุกเช่นเคย ส่วนลิกาก็สั่งข้าวต้มกุ้งมากินค่ะ ระหว่างที่หัวหน้ากับลิกาทานข้าวกันก็พูดคุยกันไปด้วย
กุ้งที่นี่ตัวใหญ่จัง
เอาไหมคะ หัวหน้าลิกาแบ่งให้ค่ะ
ดีดีครับ
มามาลิกาป้อนเนอะ ลิกาจึงตักกุ้งตัวโตๆพร้อมน้ำซุปป้อนหัวหน้า หัวหน้าก็ปากหวานตอบกลับมาว่า
กุ้งที่ห้องลิกาหวานจัง
แหมหัวหน้าไม่ชอบไข่เยิ้มแล้วเหรอคะ ถึงมาชมกุ้งตัวโตของลิกาเนี่ย
ชอบครับชอบ
แล้วหัวหน้าก็ใช้ช้อนส้อมแทงลงไปบนไข่แดงใหญ่ๆ น้ำไข่แดงที่ไม่สุกก็เยิ้มทะลักออกมาเปื้อนช้อน
ว้าว ผมชอบไข่ดาวที่ห้องคุณจัง มันดีมาก
ถ้าอร่อยครั้งหน้าหัวหน้าก็มาทานอีกนะคะ
มาทานทุกวันเลยได้ไหม
เอิ่ม หัวหน้าคะ มาทานทุกวันเนี่ย จะมาทานข้าวหรือทานคนคะ
ถ้าลิกาอนุญาต ผมก็อยากจะทานด้วยนะ
ค่ะ กินกิน พอหัวหน้ากินไปได้สักแป๊บ หัวหน้าก็เกิดกัดพริกเข้าไปเต็มๆคำ จนเกิดอาการเผ็ดร้อนขึ้น หูแดง ตาแดง นี่น้ำค่ะ นี่น้ำค่ะ ดื่มก่อนนะคะ ท่าทางจะเผ็ดมาก
เผ็ด เผ็ด เผ็ดจริงๆครับ
ด้วยความรีบร้อนที่จะดื่มน้ำ หัวหน้าจึงทำน้ำหกใส่เสื้อเชิ้ตชุ่มเลย ริกาจึงบอกให้หัวหน้าถอดเสื้อออก จะนำไปรีดให้ใส่ก่อนกลับ หัวหน้าก็ถอดเสื้อส่งให้กับริกานะคะ แต่ตอนนั้นหัวหน้าก็ยังมีอาการเผ็ดซูดอยู่ ริกาไม่รู้จะช่วยอย่างไร ริกาจึงเผลอลุกไปนั่งข้างๆของหัวหน้า แล้วหยิบแก้วน้ำเย็นนาบที่ปากของหัวหน้า ดวงตาของริกาและหัวหน้าประสานกันในระยะที่ใกล้ที่สุด เท่าที่จะใกล้ได้ แล้วหัวหน้าก็ค่อยๆ ซูดปากของเขาเบาๆ โดยที่ลิกาไม่ได้ทำอะไรเลย ลิกาก็รู้แล้วว่าหัวหน้าคงเผ็ดมาก แล้วลิกาก็เอาแก้วน้ำออก
ต่ออีกไม่ได้หรอ ผมกำลังเผ็ดเลยครับ
พอแล้วค่ะ ลิกาก็แค่อยากจะช่วยให้หัวหน้าหายเผ็ดน่ะ ว่าไงคะ ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้น ดีขึ้นครับ แล้วเสื้อผมล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวลิกาเอาไปปั่นแห้งให้ดีกว่า แล้วรีดให้เลยค่ะ หัวหน้าจะได้มีใส่กลับบ้านเนอะ แต่ก่อนที่จะปั่นผ้า เราสองคนกินข้าวให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลิกาจะไปเอาไอติมสตรอเบอรี่ในช่องฟิตมาเสิร์ฟค่ะ จะได้หายเผ็ดเนอะ เราทั้งสองคนก็ตั้งหน้าตั้งตากินข้าวกันจนหมด แล้วหัวหน้าก็เรียกร้องถึงไอติมที่ลิกาบอก ลิกาก็นำมาเสิร์ฟให้หัวหน้าอย่างไว
อร่อยดีเนอะ ผมชอบ
ถ้าหัวหน้าชอบก็กินต่อเลยค่ะ เดี๋ยวลิกาไปปั่นเสื้อให้หัวหน้าก่อน เดี๋ยวจะดึกมากไปกว่านี้
ก่อนไปสักหนึ่งคำนะ เดี๋ยวผมป้อน
ไม่เอาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลิกาเปื้อนไปและทานให้อร่อยนะคะ หลังจากนั้นลิกาก็จัดการเก็บจานอาหาร และจัดการกับเสื้อผ้าของหัวหน้า ปล่อยให้หัวหน้านั่งทานไอติมหน้าทีวีเพียงลำพัง พอลิกาเดินกลับมา ถึงกับหยุดหัวเราะไม่ได้เลยค่ะ ภาพที่เห็นตรงหน้า ปากของหัวหน้าเลอะไอติม และไอติมก็หยดลงบนกางเกงของหัวหน้า หัวหน้าคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หัวหน้าเดินไปที่ห้องน้ำนะคะ มีผ้าขนหนูวางอยู่ แล้วหัวหน้าก็ถอดมันออกมาเลยค่ะ กางเกงน่ะ ลีกาจะได้จัดการทีเดียว
อ๋อ <laughs> ได้ครับ
แล้วหัวหน้าก็เดินออกจากห้องน้ำโดยที่นุ่งผ้าขนหนูตัวเดียว ลิกาก็ยิ้ม แล้วเดินไปจัดการกับเสื้อผ้าของหัวหน้า หลังจากนั้นลิกาก็อาบน้ำ รอผ้าของหัวหน้าแห้ง มันก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควร ลิกาเดินกลับมา ลิกาก็เห็นว่าหัวหน้านอนหลับที่โซฟาแล้ว ลิกาไม่รู้จะทำยังไง จึงปล่อยให้หัวหน้านอนไปอย่างนั้น ลิกาก็นำผ้าห่มมาให้หัวหน้าหนึ่งผืน เพราะกลัวว่าถ้าตอนดึกๆแล้วเขาจะหนาว ตอนนี้มันก็เป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว ลิกาก็คงต้องปล่อยให้หัวหน้านอนที่นี่เลยก็แล้วกัน พรุ่งนี้เช้าค่อยให้หัวหน้ากลับไปเปลี่ยนชุดที่บ้าน แล้วลิกาก็เดินกลับเข้าห้องนอนเพื่อพักผ่อน ในระหว่างที่ลิกากำลังนอนหลับอยู่ ลิกาก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมีใครเข้ามาในห้องของลิกา ลิกาจึงเปิดไฟขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นหัวหน้าจริงๆด้วยค่ะ หัวหน้าเดินเข้ามาหาลิกา พร้อมขึ้นมานอนบนเตียงกับลิกา หัวหน้าไม่พูดอะไรอีกต่อไป เขาขึ้นมานอนกับลิกาแล้วก็หลับไป ลิกาไม่งงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตกใจ แล้วลิกาก็นอนหลับตาลงไป คืนนี้คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอกค่ะ พอรุ่งเช้า ลิกาตื่นขึ้นมาปลุกหัวหน้าให้ไปทำงานกัน แต่หัวหน้าบอกว่า
วันนี้พวกเราลางานกันเถอะ ผมอยากนอนอยู่อย่างนี้
ไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ไปแล้วใครจะมาทำหน้าที่แทนเรากันล่ะคะ
เอาน่า ผมง่วง ขอผมเถอะนะ
ไหนๆ ก็มาถึงจุดนี้แล้ว ลิกาก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ถึงแม้จะกักฟอร์มมาตั้งนาน ณ จุดนี้ จะเอาอะไรมาหยุด ก็ฉุดไม่อยู่แล้ว ลิกาจะทำตามคำขอของหัวหน้า ให้หัวหน้าแบบไม่คาดคิดเลยค่ะ ลิกาก็จัดการกับหัวหน้า แล้วปล่อยความต้องการไปตามใจของตัวเอง หัวหน้าก็หยุดชะงักอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วหัวหน้าก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วหัวหน้าก็ร้องเพลงด้วยความสุขใจ ไปเรื่อยๆ ท่วงทำนองมีทั้งขึ้นและลง เสียงสูงและเสียงต่ำ ระหว่างที่หัวหน้าร้องเพลง หัวหน้าก็จับลิกาให้ล้มลงบนที่นอน ลูบผมของลิกาให้เรียงตัวบนหมอน ไม่ให้ปิดบังใบหน้า เขาจ้องหน้าลิกาอยู่ครู่หนึ่ง เขาคงต้องการจะเห็นใบหน้าของลิกาที่ไร้เมคอัพชัดๆ ในใจของลิกาก็แอบเขินนะคะ กลัวว่าเขาจะตกใจกับหน้าสดของลิกา แต่ตอนนี้คงมองข้ามทุกสิ่งอย่างไปกันแล้วค่ะ หัวหน้าและลิกาก็พางยิ้มให้กัน บ่งบอกถึงความสุขที่เราจะต้องทำกิจกรรมร่วมกันต่อจากนี้ หลังจากนั้นเราสองคนก็ลุยกันเองเลยค่ะ ไม่มีใครรีรอหรือชักช้าเลย เหมือนกับความรู้สึกตอนนี้ พวกเราทั้งสองกำลังนั่งอยู่บนจรวดที่มีความแรงสูงมาก พร้อมที่จะทะยานไปสู่ฟากฟ้า เพื่อไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด และก็พร้อมที่จะปล่อยตัวของเราทั้งสองคน ลงมาสู่ความผ่อนคลายสบายตัว ส่วนหัวหน้าเอง ริกาก็เชื่อว่าเขาก็คงรู้สึกดีไม่ต่างจากริกา มากนักหรอก นี่เป็นครั้งแรก หัวหน้าน่าจะชอบใจ และหัวหน้าก็คงจะตื่นเต้นเหมือนกับริกานะคะ สรุปว่าวันนี้หัวหน้ากับริกาคงได้หยุดงานจริงๆแล้วล่ะค่ะ เพราะเราทั้งสองก็รู้สึกอ่อนเพลียมาก จึงขอนอนพักต่อ เมื่อริกาได้นอนพักแล้ว ริกาก็ตื่นก่อนหัวหน้า ริกาจึงได้ตัดเตรียมอาหารไว้รอ คงไม่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าริกาจะสั่งอะไรให้กับหัวหน้า ริกาก็สั่งข้าวกระเพราเนื้อไข่ดาวเยิ้มๆ สองฟองให้กับหัวหน้าเลยค่ะ ส่วนริกา ตอนนี้ขออะไรที่มันซอฟต์ๆก็แล้วกัน ริกาก็เลยสั่งข้าวผัดไข่ ไข่เจียวฟู ส่วนน้ำดื่ม ริกาก็เตรียมเป็นน้ำผลไม้เย็นๆ จะได้ชุ่มคอ เพิ่มวิตามินและความสดชื่นให้กับร่างกายของเราทั้งสองคนซะหน่อย พอหัวหน้ากินอาหารจานโปรดหมดแล้ว หัวหน้าก็เรียกร้องไอติมสตรอเบอรี่ถ้วยโปรด ดังเช่นเมื่อวาน อย่างเร็วพลัน คล้ายกับเด็กทารกที่ร้องงองแงอยากจะกินนมก่อนนอนเลยค่ะ ตอนนี้หัวหน้าไม่เหมือนกับคนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศแล้ว แต่เหมือนเป็นลูกแมวน่ารักน่ารักของริกา ไม่ว่าริกาจะบอกอะไรหรือสั่งอะไร หัวหน้าก็จัดให้ริกาอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ริกาชอบจังค่ะ ที่หัวหน้าน่ารักและอ่อนโยนกับริกาอย่างนี้ หลังจากที่ท้องอิ่มกันแล้ว หนังตาของริกาและหัวหน้าก็อยากจะหลับลง เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างจริงจังแล้ว เราทั้งคู่ก็ขึ้นเตียง ริกาก็ทิ้งตัวลงบนที่นอน พร้อมกับหมอนข้างที่มีชีวิตและขยับตัวได้ ริกาและหัวหน้าจะอยู่เคียงข้างกันทุกครั้ง แม้แต่ยามหลับนอน ความสัมพันธ์ของริกาและหัวหน้าจากนี้ไปก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ